ตะบอลชนคานใครเตะได้ให้ลูกละ100เฮ้ย นักเรียนฝากเก็บหน่อย มีเวลาให้3 นาทีค่ะพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
พร้อมนะเริ่มค่ะ ต่อเลยต่อเลย โอเคหุยสุดยอดอ่ะเร็วเร็วเร็ว หุย โอ้ย200แล้ว อุ้ยนิดเดียวผ่านไปแล้ว1 นาทีค่ะ อุ้ยโดน300แล้ว โอเค โอ้400 500โห โอ้ยสุดยอดอ่ะ อุ้ย600เร็วเร็ว เหลือเวลา30 วิค่ะ โอ้ยอ่ะหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว3 นาทีมาดูว่าได้คนละเท่าไหร่
ได้0 บาทครับ
คนที่ 2 แม่นมากอ่ะ
ได้300 ครับ 300ครับ ได้0ครับ 100ครับ
100รวมเป็นทั้งหมดได้700แต่ครูมีรอบพิเศษให้กติกาคือตามครูอยู่ไหมคะไหนขอดูหน่อย
ตามครับ นี่ครับ
ไหน
ตามมาตั้งแต่เกิดครับ
<laughs> โอเคให้โอกาสคนละ1 ครั้งใครเตะได้ให้คูณ2โอเคมาเริ่มเลยนะถ้าพร้อมแล้ว โอ้ โอ้ สุดยอดเริ่มร้อนแล้วตอนนี้ร้อนแล้ว โอ้ย อุ้ยนิดเดียวคนสุดท้าย โอ้ยคนนี้ไม่ถนัดลูกละ100ถนัดลูกละ200ใช่ไหม
ใช่ครับถ้าผมใส่รองเท้าฟุตซอลนะผมได้1,000แล้ว
โอ้โห สรุปทุกคนได้หมดเลยเว้นเวฟคนเดียวยืนข้างครูให้100 โอเค
เอาครับ
ฝากติดตามช่วยคุณใหม่นะ
ตามใหม่ด้วยครับ โอเค